ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 23 ตุลาคม 67 ลาวพัฒนาออก 183 362ครับเลขล่างก็ออก 33เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เริ่มเป่าเริ่มหนึ่งมาแล้วพี่น้อง ครับโดนๆมาเป่าทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับของเซียนหนองหานนะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งลูด 6 กับ 0 พี่น้อง ครับอาจารย์เพิ่นไปเน้นนะมา60 61นะครับออก 62 แต่ว่าชุดวินเพิ่นมี2อยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้จับ ครับจับหน่อยหาง ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพอเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหานนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด ครับ4กับ3นะครับ4กับ3เน้นที่4ชุดวินนี่พี่น้อง ครับชุดวินพี่น้องเด้อ ครับเด่นพี่น้อง42 34 45นะครับ ครับนี่คือคู่เด่นพี่น้อง ลอง 31 32 46นะครับ กันเบิ้ลพี่น้อง 44 55นะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหานเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูด4กับ3เน้นที่4ครับสังเกตมือชุดวินนะพี่น้องเด้อ0 1 2 5 6 9นะครับ ครับส่วนจับคู่เด่นนะพี่น้อง4 2 3 4 4 5เนาะพี่น้องเนาะ ครับรอง3 1 3 2 4 6กันเบิ้ล4 4 5 5นะครับ พ่อแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะเอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะเริ่มนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะเริ่มกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามไว้นำเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม